ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งและนี่คือช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง วันนี้จะไปติดตามความสำเร็จเขานะ ไปแง้มประตูดูเลยว่าเขาสำเร็จยังไงกับเพื่อนผมคนนี้ไปดูกันครับ
ความสำเร็จนะสำคัญใช่ไหมถ้าสำคัญต้องดูว่าเขาสำเร็จได้อย่างไร
วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เราอยากคุยจริงๆนะครับกับคุณเชนก็คือ
อ่า
วันหนึ่งเราทำธุรกิจเราบอกว่าต้องปรับเข้า outsource
อืมอืม
เอาเป็น outsource หมดเลยแต่วันนี้
อืม
อามาโดกรุ๊ปได้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดโดยที่ทำเองทั้งหมด
ครบวงจร
อืม ครับ
ครบวงจรเลยสวัสดีคุณ
สวัสดีกันก่อนไหมฮะ
สวัสดีครับ
เชนครับสวัสดีคุณเชน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ไม่คืออยากคุย
เปิดมาจริงจังมากเลย
ต้อง ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราคุยกันนอกรอบเนี่ยเพราะเราก็อยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องอยากคุยจริง
เออ
ทำธุรกิจแต่เขาเป็นคนที่แบบขอโทษนะอันนี้ต้องพูด
เออ
เออ
เรื่องจริงตอนแรกนึกว่าเป็นแค่
อืม
part หนึ่งของธุรกิจ
ถูก
อ่า
ทำไปทำมามันครบวงจรไป
อืมอืม
ใช่
เลย
อ่า
เพราะว่าโดยตำราทั้งหมดมันบอกว่าคุณต้องมีวิชาตัวเบาถูกไหมมีวิชาตัวเบาเป็น
เออเออเออ
outsource แต่อามาโดไม่ใช่
แต่แต่นี่น่าจะเป็นวิชาตัวหนักนะ
แต่ว่า บอกตรงนะ
ใช่อืม
เอาซอส
อืม
อ่า
แต่หนูไม่เอาซอสเอาซอสน้ำปลาใส่น้ำปลาแทน
ไม่ใช่คนละซอสแบบนั้น
อันนั้นซอส
เชนเราถามวิธีก่อนทำไมทำไมถึงเลือกเลือกเลือกแนวนี้
เออ ได้ได้ คืออย่างนี้คือผมอาจจะต่างกันเพราะว่าเราอ่ะเราเคยเป็นนักร้องมาก่อนคือคือสมัยเราเป็นนักร้องเนี่ยเวลาเราร้องเพลงเราจะเอาความสุขของคนดูเป็นที่ตั้ง
ครับ อ่า
ใช่
อ่า
อืม
แปลว่าถ้าแบบสมมติคนดูวัยรุ่นหน่อยก็จะเอา
ถูกต้อง
อ่า
เพลงที่สนุกหน่อย
อ่ะ
อ่า
ถ้าคนดูแบบสมมุติเราเห็นแบบว่าพี่ณวัฒน์มานั่งเยอะ
แดนแดน อ่ะอ๋อไม่ไม่ไม่
เป็นเป็นรุ่น
ๆเรา
วิ่งกัน
ใหญ่รุ่น
อ่า
ไม่รู้
ใหญ่
เราก็จะเอาเพลง
ไม่รู้
แล้วก็ก่อนจากกัน
ที่ช้าลงหน่อย
คืนนั้นสอง
อ่า
เราก็จะเอาคือเหมือนเราเราแคร์ลูกค้าเป็นหลักทีนี้เนี่ยพอเราพอเรามองจุดที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อคอลลาเจนของเราเป็นหลักเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็มาดูหมดแล้วว่าสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือการที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เสียเงินเกินจริงซึ่งมันก็เริ่มมาจากที่ว่าคือถ้าเป็นวิธีทั่วไปทำธุรกิจนะเราอยากได้กำไรเพิ่มขึ้น
อ๋อ อ่ะเออ
วิธีก็คือไปขึ้นราคา
ใช่
อ๋อ
หรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันแบบมันแพงขึ้นอ่ะกำไรเยอะขึ้นแล้วผู้บริโภคก็ต้องเสียเงินเยอะขึ้น
อ๋อ อ่า
ครับ
อ่า
ออกแบบใหม่ออกแบรนด์ใหม่ขายแพงขึ้นอะไรเงี้ยแต่เรามองกลับกันคือเราบอกว่าเราจะขายเท่าเดิมแล้วก็กำไรเนี่ยน้อยเท่าเดิมแต่เราจะมาประหยัดค่าใช้จ่ายที่เราทำเองได้เพื่อให้ทุกคนน่ะไม่ต้องเสียเงินเกินจริง
เออ เออ อืม อ่า อ๋อ นั่นจึงเป็น
อ๋อ
ใช่
ธุรกิจครบวงจร
ถูกต้องครับคืออย่างการขนส่งเนี่ยคือต้องบอกว่าการค้าขายปัจจุบันเนี่ยการขนส่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของ
เออ โลจิสติก
ใช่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 
ธุรกิจ
มันสำคัญนะ
เออเพราะว่าหลายคนที่ช้อปปิ้งไม่รู้เรื่องเลยนะแบบกดแอปสั่งของผ่านทีวีเนี่ย
ครับ
เวลาค่าขนส่งต่อชิ้นน่ะผมเชื่อว่าสองร้อยบวกลบอยู่แล้ว
ใช่บางบาง
ต่อชิ้นเหรอ
ต่อชิ้นครับ
บางคนน่ะกดไปเลยนะค่าขนส่งแล้วลืมไปอีกกด
เออ
insurance ค่าขนส่งนั่นคือการบวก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 
เออ ถูกต้องครับทีนี้เราก็มาดูแล้วว่าเออสมมุติถ้าเกิดว่าค่าส่งเนี่ยมันตกโอ้ลูกค้าต้องมาเสียบิลละสองร้อยอ่ะเรารู้สึก
อ๋อ
เออ
ว่าไม่แฟร์คือตัวผมนะถ้าเกิดว่าผมเป็นลูกค้าด้วยผมก็โอ้โหส่งของแล้วกล่องอะไรก็ไม่รู้บางทีระยะทางก็ใกล้อะไรเงี้ยเรา
เออใช่
เออ
เลยตัดสินใจขอทำเองเลย
อ๋อ
จะได้รู้ว่ามันกี่บาทกันแน่แล้วท้ายที่สุดเนี่ยพอทำเองปุ๊บเราค้นพบว่ามันไม่กี่ไม่กี่สิบบาทละกันพอเราประหยัดต้นทุนเองได้ทั้งหมด
อ๋อ
ครับ
คือมันอาจจะออกมาเจ็ดสิบ แปดสิบสมมุตินะ
ราคามันก็ไม่เพิ่มถูกไหม
เออแล้วเราก็ มีคำถามพอปลายทางเราถามว่า เจ็ดสิบแปดสิบ เนี้ยจะให้ลูกค้าจ่ายหรือเราจ่ายเองไปเลยจบๆสุดท้ายเราก็เลยมองว่าถ้าในเมื่อเราทำจนค้นพบว่ามัน
เออ
เจ็ดแปดสิบ บาทแล้วเราขอเหมาเองแล้วกันเป็นความสุขของลูกค้า
อ๋
ก็เลยกลายเป็นคลังสินค้าสามไร่ครึ่งขึ้นมาแต่สมัยที่ผมเปิดบริษัทเนี่ยผมแพ็คเองแล้วก็วางไอตัว
อ เออ
bubble เองแล้วก็ห่อเองแล้วก็ปิดฝาแล้วก็คือทุกอย่างอ่ะพอมันมี
อ่า
movement เหมือนคนชอบทำอาหารอ่ะมันใส่ใจลงไปเราติดสติกเกอร์เราก็แบบเรานึกถึงคนรับอะว่าเขาอยู่จังหวัดไหน
อืม
อ่า
อำเภออะไรแล้วเราก็เคยไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยเราก็มองเห็นวัดนี้มองเห็นร้านอาหารนี้มันคือความสุขแล้วเราก็รู้สึกว่าไอกระบวนการแปะสกอตเทปนี่แหละฉันอยากทำเอง
เออ อ๋อ
ฉันอยากให้พนักงานของฉันทำเอง
นี่เป็นข้อดีนะใครจะทำอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งส่งอาหาร Delivery ก็เถอะ
ครับ
อย่าเอาง่าย
อืม
บางทีอาหารเนี่ยมันต้องการดูสภาพและดูหน้าตา
อืม
เออ
ทำไมญี่ปุ่นถึงทำ packaging ดีเ
ใช่
อืม
พราะว่า first impression การ
เพื่อไม่ให้เพื่อเพื่อไม่ให้อาหารแบบ
ไม่ความประทับใจอ่ะ
เออ
เปิดมามันควรจะเหมือนเรานั่งกินในร้านอ่ะ
เออ
คือไม่ต้องเปิดอะ
อ่า
<laughs>
เห็นลังขอโทษนะบางยี่ห้ออย่าหาว่าว่านะใส่ลังขนมปังแต่ข้างในเป็นผลิตภัณฑ์อื่นทำได้ยังไง
เออใช่
อีกหนึ่งเรื่องขออยากรู้เรื่องนี้ก่อนเพราะนี่คือความแตกต่างคุณผู้ชมลองเอาต่างเรื่องต่างๆที่เชนคุยให้ฟังลองเอาไปประยุกต์ใช้ดู
อืม ครับผม อืม
เรื่อง warehouse เนี่ยโอเคชัดเจนอยู่แล้วเพื่อต้องการควบคุมในการโลจิสติกทุกอย่างให้มีคุณภาพ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องคือ call center
อ่า
เขาบอกเกิดมาจากเกิด
เอออันเนี้ย
<laughs>
มาจากเรื่องเล็กๆอ่ะเกิดมาจากเรื่องคนพูดไม่รู้เรื่องคนพูดไม่เพ่
เออ อ่าใช
แค่นั้นเองเหรอ
ราะยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่คือจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของคือคือเราเป็นเราเป็นศิลปินมาก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่าเรื่องของแบบชื่อเสียงอ่ะเป็นเป็นอะไรที่
อ่า
sensitive มาก
เออ
คือทุกวันนี้นะผมก็แคร์ทุกคนเลยขนาดว่าอุ้มลูกไปในร้านอาหารน่ะ
ครับ
ลูกร้องดังหน่อยเนี่ยผมเอาแล้วอย่าว่าเรานะเราไม่ได้เออ
<laughs> ลูกลูกไปหนีก่อนเดี๋ยวมา
เราเออเราจะอุ้มลูกออกมาก่อนเลยเพราะว่าเราแคร์ทุกคนจริงๆแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติเราทำแบรนด์ขนาดเนี้ยแล้วอยู่ๆโทรมาแล้วพนักงานคุยไม่ดีอ่ะ
เออเออเออ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องต้องห้ามเลยนะเพราะว่ากว่าเราจะสร้างมาตรงนี้เราเกือบ
อ่า
ใช
ล้มตั้งกี่รอ่บร้องไห้กับภรรยามาตั้งกี่ครั้งแล้วอยู่คุณมาคุยแบบเออเอาอะไรเงี้ยโอ๊ยไม่ได้เลยเราก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะเราต้องทำทุกอย่างเองหมดพอท้ายที่สุดเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยพอรับสายได้เองพนักงานเราคุมได้เองแล้วเราก็ขออนุญาตอัดเสียงไว้ด้วยนะเพื่อเอาไว้ตรวจสอบใช่
อืมอืม อื ม อ๋อ
อ๋อ
ครับว่า
แอบซุ่มแอบซุ่ม
ใช่ว่าเขาคุยดีไม่ดีทีนี้พอคุยดีปุ๊บแพ็คดีไม่ดีแล้วจริงๆอ่ะผมว่าปลายทางอ่ะจุดที่เป็น success หรือว่าสำเร็จเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยเปลี่ยนนวัตกรรมในการโทรสั่งของผ่านทีวีคือเมื่อก่อนเราอาจจะโตมาเราเคยเห็นสามสิบสายห้าสิบสายจำกัดใช่ไหม
อืม ครับผม
แต่เราเนี่ยเป็นคนแรกที่ทำให้รู้สึกว่าพันสาย สองพัน สายเพราะว่ามันเกิดการโทรขึ้นมาเยอะจริงๆแล้วท้ายที่สุดผมว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือหลายคนชอบโปรโมชั่นวันนี้แต่ยังไม่พร้อมจ่าย
อ๋อ อืม นะ
เราก็เลยมี warehouse ตัวเองเพื่อเอาไว้นัดส่งเอาวันที่สะดวกได้
เอาเอาเอา
อ่า คือ
อ่า
พูดง่ายๆจุก
คุณอยากได้ของจริงคุณได้เลย
เออใช่
อยู่ง่ายๆจุกจิกตัวเองได้
ได้เลยแต่ถ้าเกิดเออสมมุติเราไปใช้
แต่ไปจุกจิกคนอื่นไม่ได้
outsource ปุ๊บเราส่งข้อมูลไปแล้วเขาตีเลยนะเขาไม่รู้จักใครเป็นใครเลยนะเขาตีของออกไปเลยแล้วบางทีลูกค้าก็บอกอ้าวฉันเงินเดือนยังไม่ออกอ่ะเอาคืนไปสิอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
ก็ไม่ได้เลย
เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันระหว่างลูกค้ากับแบรนด์สินค้าอีกก็มีปัญหาอีกนั่นจึงเป็นที่มาของการที่เรียกว่าทำธุรกิจครบวงจรถ้าครบวงจรแบบนี้มีทั้งหมดกี่แผนกเช่น
ครับก็เลยครับวงจร ใช่ โอ้จริงๆตอนนี้มีประมาณสิบเอ็ดแผนก
สิบเอ็ดแผนก
สิบเอ็ดแผนกบอร์ดบริหารยี่สิบสองคน
โอ้โห
แล้วก็พนักงาน สองร้อยห้าสิบ คน
แต่วันนี้เรารู้จัก logistics warehouse ไปเรียบร้อยเรารู้จัก call center ของ Amado ไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้น call center ขณะนี้นั่งรออยู่
ถูกต้องร้อยกว่าชีวิต
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเที่ยวหน้า call center มือจะเป็นระวิงเพราะเราจะมีโปรโมชั่นมาฝากสักครู่เดียวครับ